วันนี้มาอยู่กับน้อง Enjoy Channel
ครับ
จับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ใจ
อายุเท่าไหร่ครับ
รัก
ชอบกินอะไรเป็นพิเศษครับ
นม
นมเหรอครับ สวัสดีครับ
จ้า
วันนี้มาอยู่กับน้อง Enjoy Channel
ครับ
จับ น้องใจ
พี่พี่พี่
น้องใจพูดอะไรเหรอครับ
พี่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 
ตอนนี้ใจใจจะอยู่กับใครครับ
บด
ใจคิดถึงแม่แม่ไหมครับ
จุง
คิดถึงน้องเอนจอยอยากกินนมไหมครับ
นม
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ใจ
อายุเท่าไหร่ครับ
รัก
อายุเท่าไหร่ครับ
รัก
ชื่ออะไรครับ
ใจ
ชอบกินอะไรเป็นพิเศษครับ
นม
นมเหรอครับ ชอบกินนมกล่องสีทองใช่ไหมครับ
จ้า
อยู่บ้านอะไรครับ พูดก่อนอยู่บ้านอะไรครับ
ใน จาน
อะไรนะครับ มีแม่ชื่ออะไรครับ แม่ชื่ออะไรครับ
นี่
พ่อชื่ออะไรครับ
เออ
คนนี้ชื่ออะไรครับ
มิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ้า
วันนี้มาอยู่กับน้อง Enjoy Channel
ครับ
จับ น้องใจ
พี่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 
น้องใจพูดอะไรเหรอครับ
พี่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 
ตอนนี้ใจใจจะอยู่กับใครครับ
บด
ใจคิดถึงแม่แม่ไหมครับ
จุง
คิดถึงน้องเอนจอยอยากกินนมไหมครับ
นม
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ใจ
อายุเท่าไหร่ครับ
รัก
อายุเท่าไหร่ครับ
รัก
ชื่ออะไรครับ
ใจ
ชอบกินอะไรเป็นพิเศษครับ
นม
นมเหรอครับ ชอบกินนมกล่องสีทองใช่ไหมครับ
จ้า
อยู่บ้านอะไรครับ พูดก่อนอยู่บ้านอะไรครับ
ใน จาน
อะไรนะครับ มีแม่ชื่ออะไรครับ แม่ชื่ออะไรครับ
นี่
พ่อชื่ออะไรครับ
เออ
คนนี้ชื่ออะไรครับ
มิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ้า
วันนี้มาอยู่กับน้อง Enjoy Channel
ครับ
จับ น้องใจ
พี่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 
น้องใจพูดอะไรเหรอครับ
พี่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 
ตอนนี้ใจใจจะอยู่กับใครครับ
บด
ใจคิดถึงแม่แม่ไหมครับ
จุง
คิดถึงน้องเอนจอยอยากกินนมไหมครับ
นม
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ใจ
อายุเท่าไหร่ครับ
รัก
อายุเท่าไหร่ครับ
รัก
ชื่ออะไรครับ
ใจ
ชอบกินอะไรเป็นพิเศษครับ
นม